ยินดีต้อนรับสู่สัปดาห์ ประตูสิงห์ สองพันยี่สิบสี่ แปด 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 ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆที่รัก สัปดาห์ใหม่สุดพิเศษนี้เริ่มต้นขึ้น หลังจากพายุแม่เหล็กโลกที่รุนแรง ซึ่งทำให้สนามพลังงานของเราไวต่อแสงรหัส แปด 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 ของประตูสิงห์ที่กำลังไหลเวียนอยู่ เมื่อฉากหลังของจักรวาลเปิดออก ประตูสิงห์ก็ปรากฏขึ้น นำรหัสจักรวาลจากดาวซิริอุสมาสู่โลก การส่งผ่านอันศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่นี้ กระซิบบอกความลับของจักรวาลปลุกจิตวิญญาณมนุษย์ให้ตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของตน รหัสประตูสิงห์เปรียบเสมือนกุญแจหลักที่ไขประตูแห่งการรับรู้ ปล่อยให้จิตสำนึกโบยบินด้วยปีกนกอินทรี ภายในเขาวงกตของ ดี เอ็น เอ รหัสเหล่านี้จุดประกายไฟ ปลุกสายพันธุ์ที่หลับไหลและยกระดับประสบการณ์ของมนุษย์ การปรากฏตัวของรหัสเร่งการก้าวกระโดดทางควอนตัมในวิวัฒนาการของมนุษย์ เมื่อเผ่าพันธุ์ตื่นขึ้นสู่ธรรมชาติหลายมิติในช่วงสัปดาห์ที่พลังงานเข้มข้นนี้ บางท่านอาจรู้สึกว่าขอบเขตของเวลาและอวกาศสลายไป เผยให้เห็นพรมแห่งการดำรงอยู่ที่เชื่อมโยงถึงกัน เมื่อรหัสหลอมรวมเข้ากับสนามพลังงานของเรา จิตสำนึกโดยรวมของมนุษยชาติจะขยายตัว ก่อให้เกิดยุคใหม่แห่งการตระหนักรู้ที่รู้แจ้ง ศูนย์กลางหัวใจทำงาน ส่งแรงกระตุ้นด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าอกเข้าใจ และความเป็นหนึ่งเดียว จิตใจที่เคยถูกปกคลุมด้วยข้อจำกัด บัดนี้ส่องสว่างด้วยความชัดเจน ส่องสว่างเส้นทางสู่ความเข้าใจที่สูงขึ้น คุณสมบัติในการรักษาของรหัสช่วยปลอบประโลม จิตใจจิตวิญญาณ ขจัดหมอกแห่งการหลงลืมและฟื้นฟู ฟื้นฟูความสมดุลให้กับจักรวาลภายใน ภูมิปัญญาโบราณที่ซ่อนอยู่ภายใน รหัสเผยความลับของจักรวาล นำทางมนุษยชาติและโลกไปสู่เส้นเวลา ห้าดี ที่สูงขึ้น ความถี่ของเลข แปดแปดแปด ซึ่งเป็นเสียงประสานอันศักดิ์สิทธิ์ก้องกังวานภายในรหัสประตูสิงห์ทำให้ศักยภาพของพวกมันทวีคูณ ในวันที่ แปด เดือนของเดือนที่ แปด ของปีที่ แปด นี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ ประตูสิงห์จะถึงจุดสูงสุด อาบโลกด้วยแสงที่เข้มข้นและเป็นผนึกการจัดตำแหน่งอันเป็นเลขมงคลนี้จะเปิดให้ใช้งานของจักระทั้งแปดซึ่งเป็นประตูสู่มิติที่สูงขึ้นทำให้มนุษยชาติสามารถเข้าถึงภูมิปัญญาโบราณและความรู้เกี่ยวกับจักรวาลได้ หากคุณรู้สึกถูกชี้นำ คุณอาจต้องการฟังการส่งผ่าน การปลุกสัญชาตญาณในคลัง สามดี ถึง ห้าดี การตื่นรู้ในสัปดาห์นี้ การส่งผ่านรหัสแห่งแสงนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อขยายและเพิ่มความชัดเจน ชัดคมให้กับทักษะการหยั่งรู้ตามธรรมชาติของเรา โดยการเสริมสร้างความเชื่อมโยงกับจักระที่ แปด ของเรา สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีความชัดเจนยิ่งขึ้น เปิดรับความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ใหม่ๆ และมีความมั่นใจเพื่อฟังเสียงภายในของคุณ เมื่อรหัสรวมเข้าด้วยกัน จิตสำนึกโดยรวมของมนุษยชาติจะขยายตัวก่อให้เกิดยุคใหม่แห่งการตระหนักรู้ที่รู้แจ้งความถี่ แปดแปดแปด ทำให้ตารางพลังงานของโลกกลมกลืนกันเป็นรากฐานของกระบวนทัศน์ใหม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ผู้ที่สั่นพอและรวบรวมรหัสเหล่านี้มีโอกาสที่จะกลายเป็นภาชนะแห่งจิตสำนึกสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สื่อสารพิมพ์เขียนของจักรวาล สำหรับโลกที่เกิดใหม่ในยุคใหม่นี้ มนุษยชาติลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงหัวใจเร่งเร้า จิตใจขยายและจิตวิญญาณที่ตื่นรู้และตื่นขึ้น รหัสประตูสิงห์ที่ประสานผสมผสานกับคลื่นความถี่ แปด ได้จุดประกายวิวัฒนาการเปลี่ยนวิถีประวัติศาสตร์ของมนุษย์ไปตลอดกาล กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องใช้เวลาและความอดทนและรับรองได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงกำเนิดขึ้นแล้ว และคุณเป็นส่วนสำคัญของมัน พลังงานมีความรุนแรงในสัปดาห์นี้ โปรดดูแลตัวเอง พยายามหาเวลาต่อสายดินพลังงานของคุณทุกวัน คอยติดตามข่าวสารเพิ่มเติม เมื่อพลังงานคลี่คลาย ขอให้คุณมีสัปดาห์ แปดแปดแปด ที่ยอดเยี่ยมและส่องสว่างเพื่อนเพื่อนรักมาก พวกเราเป็นหนึ่งเดียวครับผมขอบคุณบทความจาก จิตวันเน็ตนะครับผมก็ เดี๋ยวฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผมหากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรีบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ